คนเจ้าสู้ตายไปเกิดอยู่ใส่แน้คำเตือนภัยโบเสื้อเรื่องซั์นี้และซัดหน้าให้เลื่อนไป 1. ตกนรกไปปีนต้นงิ้ว 2. เกิดเป็นสุนัขหมายถึงหมาเคยสังเกตบ่าว่าหมาเวลามันมีเพศสัมพันธ์มันจะเจ้าสู้ไปทุกโตมันจะไป มัวทุธีบ 3. เกิดเป็นมนุษย์จะถึกทิมถึกเทถึกหักหลังเวลาเขามีคู่คู่เขาจะหักหลังโยมการเจ้าสู้มันเป็นตัวทำให้สัมพันธ์ที่ดีครอบครัวแฟนขอให้โยมไปแท็ก คนที่เจ้าสู้เขาจเจริญพร